เคยเป็นไหมคะ ไปงานวัดทีไรเล่นเกมงานวัดทุกทีก็ไม่เคยจะได้รางวัลกลับบ้าน เล็งเป้าแม่นก็แล้วปาโดนก็แล้ว เสียเงินไปหลักร้อยหลักพัน แต่กลับไม่ได้ตุ๊กตาติดไม้ติดมือกลับบ้านสักตัว วันนี้ค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับชายคนหนึ่ง ที่ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นงานวัด แต่เขาคือคนที่สามารถอ่านเกมงานวัดออกทุกด่าน ชายหนุ่มที่ดิฉันกำลังพูดถึงนะคะ ก็คือคุณเจค่ะ ชายวัย สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของธุรกิจของเล่นประมูล และเจ้าของเพจตาเจพาเล่น หรือที่ทุกคนเรียกขานเขาว่าเซียนงานวัดค่ะ ความเซียนของคุณเจนะคะ เริ่มจากการที่เขานะคะ ได้ไปเล่นเกมงานวัดนะคะ แล้วก็คือเกมปาลูกดอกค่ะ วันนั้นเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยไปเล่นเกมปาลูกดอกปาโดนทุกดอก แต่ลูกดอกกลับเด้งกลับหมดเลยค่ะ วันนั้นเขากลับมาถึงบ้าน เขากลับรู้สึกว่าไม่ ฉันไม่ได้รู้สึกว่าฉันแพ้ แต่กลับเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาค่ะว่า เหตุใดเขาปาโดนทุกดอก แต่ลูกโป่งกลับไม่แตกสักลูกเดียวค่ะ หลังจากวันนั้นนะคะ คุณเจเขากลับมาศึกษาอย่างเคร่งครัดค่ะ จนทำให้เขารู้ว่าเหตุใดทำไมปาโดนแต่ลูกโป่งไม่แตกค่ะ จากความคาใจในวันนั้นนะคะทำให้เขากลายเป็นเซียนงานวัดได้ยังไง วันนี้รายการ Super Hundred ของเราจะพาคุณไปล้วงลับเบื้องหลังกว่าจะเป็นเซียนงานวัด มาดูกันว่าหลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว คุณจะกลายเป็นผู้เล่นหรือเป็นผู้อ่านเกมงานวัดค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออดิเรก วชิรขจรชัยครับ ชื่อเล่นชื่อเจ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
อ่าคุณเจนะคะ
ครับครับ ครับ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เอ่อตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวครับ ขายพวกของเล่นประมูลครับ
ของเล่นประมูล
ครับผม เป็นของเล่นทั่วไปเนี่ยครับ อ่า แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าเรามีการ present นำเสนอครับ
เหมือนเคยเห็นที่เขาแชร์กันป่ะ เหมือนคุณจะนั่งอยู่เหมือนในงานงานวัดอะไรอย่างงี้ป่ะคะ ที่คุณนั่งขายอ่ะ
ใช่ครับ ตามตามงานวัดตามห้างอย่างเงี้ยครับ หรือเมืองทองก็เคยไปขายครับ
อ๋อเหรอ
ครับ วันนี้ผมมีงานสวยๆครับ เป็นรถแข่งของเยอรมันเลย สวยมากนะครับ คันหนึ่งถ้าพี่ไปซื้อเองเป็นร้อยครับ วันนี้ลดให้ฟรีคิดแค่ค่ากล่องเปล่านะ ใครอยากได้เอาไปเลย เลยนะ จะมาซื้อโดรนรุ่นนี้นะ เออวันนี้พี่จัดโปรโมชั่นพร้อมกล้อง โอเค บินขึ้นอีก บินขึ้นอีก โอเคพ่อ สูงไปแล้ว อย่าเล่นสูงนะ เดี๋ยวมันหายนะ อ่า เอาไปเลยครับ ครับ เยี่ยม
นี่คือสูตรการตลาดแบบครบเลยนะ
อ่าครับ
ใช้ความเร่งด่วน ใช้การให้รู้สึกว่าคุ้ม เปรียบเทียบราคา
อ่า
โอ้โห
ครับ
เยี่ยมมาก
โอ้โห
นะ นี่วันนี้จะมาโชว์เกี่ยวกับเรื่องของ
เอ่อ
เทคนิคการขายอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เออไม่ใช่ครับ วันนี้มาโชว์เกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมงานวัดครับ
เกมงานวัด
ครับ
คือเหมือนเราไปเที่ยวงานวัดแบบมีที่ยิงปืน
ใช่ครับ
ปะอะไรสาวน้อยตกน้ำอะไรเงี้ยเหรอครับเออ
ปาโป่งเล่นปาโฟมต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ทำไมคะจะไปไป
ครับ
ไปเซียนด้านนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อจริงๆเลยมันมันเริ่มตั้งแต่เมื่อก่อนตอนเด็กๆเวลาพ่อแม่ไปทำบุญครับที่วัดก็มันจะมียิงธนูใส่ลูกโป่งครับแต่ตอนนั้นไม่มีรางวัลนะครับตอนเด็กๆก็เล่นสนุกๆแต่ทีนี้เนี่ยมันมาเกิดตอนปีประมาณปีห้าสี่ครับผมไปเล่นตามงานวัดแล้วสามดอกยี่สิบบาทพอปาดอกแรกปาไปโดนปุ๊บแล้วมันเด้งออก ผมก็เลยแบบอ้าว ทำไมมันเด้งออกอ่ะก็เลยลองปาอีกทีก็เด้งเหมือนกัน
อืม
อ่า
ครั้งที่สามลองปาก็เด้งเด้งหมดเลยครับสรุปยี่สิบบาทก็เสียฟรี
อ่
อืม
ก็เลยเลยรู้สึกว่า
า
ร้านเขาต้องตุกติกแน่นอน
อ่า
เขาต้องแบบโกงอะไรเราสักอย่างหนึ่งคือลูกดอกมันปาไม่แตก <laughs> พอเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยเลิกเล่นเกมงานวัดกลับมาเล่นอีกทีนึงก็ประมาณปีหกสอง
อืม
หกสามครับ
อืม
อืม
ซึ่งผมผมเจ็บใจว่าทำไม ผมไปทีไรก็เจอแต่ดอกเด้งดอกเด้งผมก็เลยแบบไปคิดว่าทำยังไงถึงจะเอาชนะได้
ครับ
ครับผมก็เลยลองลองดูแล้วปรากฏว่าเออมันได้ผลพอได้ผลปุ๊บผมก็เลยแชร์ความรู้ในช่อง YouTube อะครับ
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าคนชอบดู อ่าผมก็เลยทำต่อเนื่องมาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
โอ้นี่ครับ
ครับ
แล้วแล้วอย่างอย่างช่วงโควิดนี่มีผลกับงานของเราไหมคะ
อ๋อครับช่วงโควิดนี่หนักเลยครับแต่ว่ามันมีเรื่องมาตรการเว้นระยะห่างครับ
อืม
ทำให้คนมุงไม่ได้ติดต่อห้างไปห้างบอกของเล่นประมูลเหรอลงไม่ได้นะช่วงนี้ตลาดนัดงานวัดคือลงไม่ได้เลย ก็เลยเป็นช่วงแบบ นิ่งสนิทเลยครับตอนนี้ครับ
ครับ ท้อไหมครับ
ช่วงนี้ ท้อไหมก็จริงๆท้อมากแล้วก็เครียดมากด้วยนะครับเพราะว่าจากที่เราเคยดีมากๆตอนนี้กันมันกลายเป็นแบบเราขายไม่ได้เลย เนี่ยครับ
อืม
แล้วแล้วช่วงเวลาท้อๆเนี่ยครับ เรามีใครเป็นคนให้กำลังใจครับ
ก็คือแฟนของผมอะครับที่เขาแบบเหมือนคอยให้กำลังใจเราตลอดเวลาว่าไม่เป็นไรป๊าเราไม่ได้เดี๋ยวเราเอาใหม่งานหน้าเดี๋ยวเราเราเริ่มใหม่เดี๋ยวเราหาที่ดีๆนะอย่างเงี้ยครับให้ให้สามารถผ่านไปได้ครับนั้นนะครับ
น่ารักจัง
ครับ มีบุตรไหมฮะ
อ๋อยังไม่มีลูกเลยครับ จริงๆยังไม่ได้แต่งงานกันด้วยครับเราจดทะเบียนสมรสกันไว้
อ๋อ
อ๋อมัน
ก่อนครับ
ครับ
โอ้ยอะไรคือสาเหตุจริงๆที่ที่เรายังไม่ได้เลือกที่จะ แต่งงานนะคะ
อ๋อ เรื่องนี้หยงเขาก็ถามผมบ่อยมากเหมือนกันนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองอ่ะผมมีหน้าที่ในการดูแลครอบครัวทั้งหมดผมต้องหางานหาเงินตลอดเวลาคือผมจะเป็นคนแอคทีฟไม่อยู่เฉยอะครับก็คือมีงานอะไรตรงไหนอะไรจะทำตลอดมันเลยทำให้เรื่องของการแต่งงานเนี่ยมัน มันยังไม่สามารถทำได้ตอนนี้ครับผมก็ผัด <laughs> ผัดเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยครับผัดมาสิบสามปีแล้วครับสิบสอง
ครับ
สิบสามปี
แต่จริงๆแล้วสำหรับคุณเจค่ะคุณหยงมีความหมายยังไงกับคุณเจคะ
ก็ คือจะบอกว่าเป็นแขนขามันก็ไม่ถูกครับเพราะว่าเขา support ทุกอย่างให้ผมครับคือหยงเขาทำให้หมดทุกอย่างเลย เนี่ยครับแล้วสุดท้ายก็คือเขาก็เป็นกำลังใจของผมผมเลยบอกบอกได้เลยว่าเขาเป็นมากกว่าแขนขาครับเป็นเป็นหัวใจของผมหนึ่งดวงด้วยที่แบบ ผมก็คงไม่มีเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
โอเคค่ะ
ครับ
เอาละค่ะก่อนที่จะแสดงความสามารถความฝันที่คุณเจอยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
เอ่อความฝันผมอยากได้ทุนไปดูแลครอบครัวครับสักก้อนหนึ่งครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะถ้างั้นพวกเรา อยากเล่นเกมงานวัดแล้วค่ะ
โอ้ยเฮ้ยทันนะ
พร้อมไหมคะ
เล่นตัวเลย
ครับพร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับเจครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่มารายการนะครับ
ครับ
นี่คือเซียนงานวัดซึ่งตรงข้ามกับพวกเราพวกเราเนี่ยเสียที่งานวัด คือไม่เข้าใจว่าเกมงานวัดเล่นยังไงให้ได้
ใช่
อ่าอ่า
ของ วันนี้แหละครับทุกอย่างจะคลี่คลายเพราะว่าเรามีเซียนงานวัดอยู่ตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวจะให้เจเจอภารกิจจากรายการ
ครับ
ทีมงานครับอุปกรณ์ขึ้นมาครับ
อุ้ย
อุ้ย
อ่า เดี๋ยวนี้ตุ๊กตามันน่ารักอ่ะหมูอ่ะหมู
พี่แค่ เหรอพี่แค่
ท่านคณะกรรมการครับโจทย์นี้ก็เป็นโจทย์พื้นฐานครับ
อืม
เรามี ลูกดอกแล้วก็มีโฟม จะท้าอะไรเกมนี้ครับลองเดากัน
ปาลูกดอกเหรอครับให้ปักลงมาในโฟมอะครับ
ปาลูกดอกปักไปในโฟม อย่างเงี้ยแหละครับ
เฮ้ยง่ายว่ะ
ไม่แต่มันต้องมีลูกมีเป้าหรือมีอะไรไหมครับ
เกมนี้แปลกมากครับ
ครับ
ให้ปาลูกดอกโดนโฟมแต่ห้ามปักโฟม
เอ้า แล้วปลาใหม่ฮะเนี่ย
เดี๋ยวนะ พี่ซุปปลาอย่างนี้ได้ไหม
ใช้ก้นเออ
ได้ครับ
ปลาอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ครับ
เอาอย่างนี้มันก็ไม่ปักสิ
ก็ ลองดูครับ
ลองดูนะ อ้าวเฮ้ย
อ้าว คุณ
เดี๋ยวนะ
คุณเล่นผมต้องตามหมอปลาแล้ว
เดี๋ยวนะ
ผมต้องตามหมอปลาแล้ว
เดี๋ยวนะ เออผมก็ว่าผมปาที่ส่วนท้ายนะ
อ่า
คือมันมันมีน้ำหนักอยู่ตรงปลายที่มันเหวี่ยงป่ะ
น้ำน้ำหนักน้ำหนักมันอยู่ที่ข้างหน้ามันก็เลยพลิก
หรือหรือพี่ซุปปลาข้างๆ
ปาข้างๆผมปาข้างๆนะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
เอางี้เกมแรกคิดว่าน่าจะเหมาะกับใครครับเจ
เอ้ย
เอาพี่โตแล้วกันครับพี่โตยังไม่ออกมาเลย
พี่โตเชิญครับน้องครับ
ได้ครับได้ครับอืม
โตโตตุ๊กตาให้น้องตุ๊กตาให้น้อง
ได้เลยครับ
และในเกมคือให้ปากี่ดอกครับ
เอ่อดอกละยี่สิบบาทครับสามดอกห้าสิบบาท
โตพี่ซุปให้โตสามดอกเราลงทุนให้โตห้าสิบบาท
ครับ
ให้สามดอกถ้าได้ดอกเดียวไม่ปักถือว่าสำเร็จเลย ได้ตัวใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเลือกตัวไหนให้น้องบอกก่อน
อะไรครับ
เอาตัวไหนให้น้อง
เอาเอาตัวหมูก็ได้ครับเพราะว่าพี่
เอ้ยหมูพี่ เดี๋ยวพี่เอาไว้เกมหน้าหมูพี่
เอาเก็บเก็บให้พี่เขาเก็บให้พี่เขาอ่าอ่า
อ๋อ โอเคครับตัวตัวจระเข้ก็ได้ครับสีเขียวอ่าจระเข้
อ่าจระเข้จระเข้นะให้ให้ปลาสามครั้ง
เอออย่าซ้ำพี่
ครับผม
ถ้าไม่ปักดอกหนึ่ง
ได้เลยครับ
ได้เลยตัวใหญ่นะ
ครับ
โตเชิญครับลองดูเทคนิคครับโต
เฮ้ย
นี่ดอกแรกครับ
คือเพราะว่าตรงตรงนี้มันมีน้ำหนัก
ครับ
ตรงนี้มันเบามาก
ครับ
เราจะโยนไงเพื่อไม่ให้น้ำหนักมันวิ่งเข้าไปหาใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
นี่จะโยนจากท้ายเหมือนกันใช่ไหมครับ
โยนข้างๆข้าง
ฮะได้ครับผม
ลองดูนะครับ
ผมโยนข้างๆอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
อะไรอ่ะ
โอ้อีกดอกเดียว
มันมันต้องไม่ใช่เป็นแนวมัน projectile ต้องไม่ดิ่งลงเพราะถ้าดิ่งลงเนี่ยน้ำหนัก
ยังไงก็ปักหัวมันหนักหัวมันหนักอีกดอกเดียวครับ
โยนขึ้นนะ
ขึ้นเหรอ
เออ
ก็ต้องอย่างนี้เลยปลาขึ้นอ่ะ
ได้ไหม
เออเป็นไปได้เป็นไปได้เอาลองดูลองดู
ก็ปลานี้แล้วก็ปลาขึ้นไง
เออเออ
ลองดูครับ โอ้
ไม่ได้
มันต้องโดนด้วยไง
คนเดินเล่นอยู่ข้างๆนี่ปักหัวเลย
ไปไปปักหัวคนที่กำลังซื้อสายไหมอยู่
สายไหมอยู่
ขอโทษทีนะครับขอโทษร้านสายไหมด้วยนะครับเนี่ยไปปักหัวร้านสายไหมโอ้ เอาไปต่อแถมให้แถมให้
ครับผม
อ่าลองดูใหม่ครับ
โอ้ยเกือบเกือบเลย
เออใช่ไหมครับเกือบ
เกือบครับเกือบเกือบเมื่อกี้มันมันจะเอาตรงส่วนท้ายชนละอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
นี่นะครับห้าสิบบาทโอ้สักครู่เกินด้วยเพราะว่าไปโดนร้านสายไหมอีกดอกหนึ่ง
ผมผมต้องเสียค่าประกันเขาด้วยครับ
คุณซุป
ครับ
ให้โอกาสผมสักดอกได้ไหม
อีกแล้ว
ไม่ยอมอีกแล้วอีกแล้ว
ทำไมเขาต้องออกมาด้วย
เด็กๆเขาไม่เคยไปงานวัดครับ
โอ้
เขาอยากเล่น
เราควรให้เขามาไหม
คือเมื่อก่อนเขาเป็นคนโสดเขาไม่มีคนไปเดินงานวัดด้วยพอเดี๋ยวนี้เขามีมีแฟนจะแต่งงานกันเนี่ย
เขาเขาอยากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ
มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
เอาพี่มิชุบไม่รู้เหรอ
มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
เขาจะแต่งงานกันแล้ว
เอาเหรอโอ้เขาอยากเอาตุ๊กตา
คุณสองคนคุยเรื่องอะไรกันอยู่
ตุ๊กตานี่ของมั่นเหรอเอาได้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 ทำไมของมั่นหมายได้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 
ได้
พี่ครับพี่ครับพี่ครับผมไม่ทราบเรื่องเบื้องหลังมาก่อน
โทษนะครับพี่หอยครับ
ผมไม่ทราบเรื่องเบื้องหลังมาก่อน
อะไรนะ
พี่หอยหันในทางก้อนนึง
อะไรนะ
เขาจะแต่งงานกันแล้วคุณเห็นแหวนแต่งงานบนหูสองข้างเขาไหมครับ
เอ้ยผมขอทีเดียว
ได้ได้
ผมขอทีเดียวไม่ปักคุณต้องให้หมูผม
เอาเลยพี่มั่นใจว่าพี่จะดีกว่าดีกว่าที่โตทำ
สบายขอดอกเดียวเลย
ผมขออย่างเดียว
อ่ะ
อย่าไปโดนร้านสายไหม
มันสายไหมที่ผมขอโทษผมบอกผมขอทีเดียวเลย
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
ทีเดียวนะ
เอาเลยถ้าไม่ปักเอาน้องหมูถ้าปักพี่กลับให้ไวเลยนะครับได้ครับพี่
ผม
เชิญครับ
เออ
เชิญครับ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย คู่นี้คิดดัง
ทุเรศน่าเกลียด
คือในสังคมของคนเราครับมันจะประกอบด้วยบุคคลหลากหลายนะครับเนี่ยครับเป็นอาชีพสุจริตเขาคิดเกมเพื่อความสนุกในชีวิต
เนี่ยแล้วก็ต้องมาเจอมิจฉาชีพ
เอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันพี่
ฮะ
พี่เอาจริงเหรอ
อุ้ยแสบอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันปัก
พี่
มันวิ่งอ่ะมันวิ่งแล้วมันปักอ่ะ
มันไม่ปักโค มันปักขา
อุ้ย วิ่งอุ้ยปักนั่นเลยอ่ะ
จริงป่ะ
ฮะอืม
ปักปักตรงไหนครับ
ชุบ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ๋อ
ชุบ ชุบ
โอ้ยเดี๋ยว
เข้าจริงไหมเนี่ย
พี่ สุดยอดเขาเขา
เดี๋ยวพี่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 อยากได้ใช่ไหมเอาผมให้พี่
อ่ะ อ่ะ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมต้องทำให้ได้เกมของผมโอ้
โอเค
เขาคิดได้ไงบุกนี้สุดยอด
ผมถามนิดนึงฮะเจในวงการเล่นเกมของเราเนี่ยเคยมี คนทำอะไรแบบนี้ไหมครับ
ก็มีครับมีมันมีกลเม็ดของคนที่จะโกงอะครับ
เอ่อซึ่งจริงๆเราควรทำไหมครับ
จริงๆไม่ไม่ควรครับ
เพราะ
เพราะว่าจริงๆมันมีวิธีที่ถูกต้องที่เราเล่นได้อยู่แล้วครับโดยโดยไม่จำเป็นต้องไปโกงแบบนี้ครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มีต้นทุนในการทำงานเหมือนกันครับ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อีกนิดอีกนิดอีกนิดแล้วพอทำอย่างนี้ปุ๊บถ้าเกิดเสียหายไปแม่ค้าแม่ค้าเป็นไง
โอ้ยแม่ค้าขาดทุนนะครับ
ขาดทุนเออ
พี่หอยสงสารเขาไหมครับ
เออไปเรียกตำรวจมาจับผมปะ ไปเรียกตำรวจก็ได้เอามีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหมเรียกมาจับผมก็ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับพี่ซุปจะท้าเจละ เจครับ
ครับ
ขอปลาสามดอกให้ไม่ติดครับ
อ๋อ
จะต่างจากพวกเรานะครับพวกเราปลาสามดอกไม่ติดดอกเดียวคือได้เลยแต่เจเนี่ยให้ปลาสามดอกต้องไม่ติดสักดอก
อ่า
ครับ
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ประมาณนี้ก็ได้ครับ
ประมาณนี้เจตรงนี้อาจงั้นเจยืนห่างเส้นห้าสิบเซนเอาได้เลยเลือกดอกเลยครับ
ครับ
ยืนห่างเส้นเลยครับ
อ๋อห่างยิ่งห่างยิ่ง
มันจะยากขึ้นเยอะมากเลยครับ
ยากขึ้น
มันควบคุมยากขึ้นพี่
ครับเพราะว่าลักษณะของเกมปาไม่ปักเนี่ยคือตัวหัวลูกดอกมันหนักอะครับแล้วส่วนท้ายมันบางจริงๆซึ่งเวลาเราเล่นเนี่ยให้นึกถึงลูกแบดครับคือเราต้องทำให้มันเสียสมดุลครับให้ลูกดอกมันหมุนเข้าไปชนแล้วถึงจะได้ครับ
ท้าสามดอกนะครับต้องไม่ปักสักดอก
ห้ามเอาไว้แหลมแหลมออกนะ
จะมีใครทำเหรอพี่
เอาเลยนะฮะ
เตรียมตัวนะ ดอกแรกครับ เฮ้ย
อืม
โดนนะแต่ไม่ปักเดี๋ยวก่อนนะหัวอยู่ไหมหัวอยู่หัวอยู่พอดีพี่ระแวงพี่ขอโทษพี่ระแวงพี่เคยโดนมาก่อนเคยโดนมาก่อนลูกค้าคนก่อนหน้า
ครับ
ดอกแรกไม่ปักครับ
คุณคุณซุปบูลลี่บูลลี่ผม
ครับ พี่อันนี้ไม่เรียกว่าบูลลี่อันนี้คือเป็นแบบอย่างให้เยาวชนดูอ่า
เอาโอเคโอ้นี่ยิ่งกว่าบูลลี่
ดอกที่สองครับ เฮ้ยถ้าจับเขาแปลกๆโอ๊ตถ้าจับเสียสมดุล
เฮ้ย
ถ้าจับให้ลูกดอกเสียสมดุลคือเราโดนสัมผัสแต่ไม่ปัก
ครับใช่ครับให้มันหมุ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 นเข้าไป
อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง
ครับ
ไปครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เรามาชมภาพช้าการปาไม่ปักของเจกันครับ ต้องบอกเลยว่าเจมีเทคนิคในการปาลูกดอกที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ผมอยู่ใกล้ผมรู้เลยคือหลักให้มันแบบเสียสมดุลนะให้มือแบบ
อ่าให้มันแบบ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 ไปอย่างเงี้ย
ให้มือบิด ตรงเนี้ย ก็ชัดเจนว่า ทุกอย่างอ่ะมันต้องเกิดกระบวนการเรียนรู้ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วจะทำได้
เออ ฝึกฝน
ไปฝึกฝึกก็คือไปซื้อ
เออ จ้า
สำหรับเจเราชัดเจนนะ
ครับ
ค่ะ
ผ่าน
ครับ
เกมสุดท้ายครับยิ่งใหญ่ที่สุดในวันนี้ครับคนคิดเกมนี้เก่ง
เก่งมาก คิดได้ไงวะว่ามันทำไมจะไม่ปักอะนะ
ต้อง ต้องมีความรู้ด้วย
นี่มาอีกร้านครับ ร้านนี้ปาลูกโป่ง เจครับเอ่อมีบางคนสงสัยว่าเอ่อร้านค้าเขาแบบทำทริคบางอย่างกับลูกดอกหรือเปล่าในฐานะที่เราเป็นผู้มีประสบการณ์
ครับ
อธิบายตรงนี้ยังไงครับ
อ๋อก็ตามนี้เลยครับก็คือตัวลูกดอกเนี่ยโดยปกติอันนี้คือลูกดอกปกตินะครับ
ครับ
ซึ่งเวลาเราปาปาไปเนี่ย มันก็จะแตกง่ายๆอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยตัวหัวเนี่ยมันจะหนักกว่าส่วนท้าย
ครับ
แต่ว่าอันนี้คือลูกดอกที่เขาทำพัฒนาขึ้นเพื่อให้ส่วนส่วนท้ายของเขาเนี่ยหนาถ้าลองดูก็จะพอสังเกตเห็นได้ครับว่า
ครับ ครับ
ส่วนท้ายของตัวสีชมพูจะหนา
ค่ะ
เวลาเราปาไปปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะเอา <laughs> ส่วนที่หนักกว่าพุ่งเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าส่วนตูดลูกดอกหรือส่วนข้างๆโดนมันก็จะเด้งออกมา
อ๋อ นี่คือการ modify ซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องเข้าใจได้นะเพราะว่าถ้าเป็นลูกลูกดอกปกติมันก็แตกทุกใบมันก็ไม่ใช่เกม
ใช่ครับ
แต่นี่คือกติกาที่ถูกออกแบบไปว่าลูกดอกเนี่ยปายากขึ้นพี่ซุปอธิบายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
คือมันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยซะทีเดียวมันมีทางเป็นไปได้ถูกไหมคะ
ใช่ ถ้าเราหามุมเจอมันก็แตกได้
อ่า
แตกได้ครับแน่นอน
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้แตกง่ายเหมือนลูกดอกทั่วไป
อ่า
ใช่ครับ
เพราะว่านี่คือลูกดอกพิเศษงานวัด
ค่ะ
อ่านี่คือกติกาที่ยากขึ้นท้าทายขึ้น
อ่า
ครับ
และเราท้าเจครับเราท้าให้ปาเนี่ยครับลูกโป่งสิบห้าใบ ลูกดอกสิบห้าลูกดอก ปาสิบห้าครั้งต้องแตกทั้งหมด
และลูกดอกที่เจจะต้องใช้นั้นเป็นลูกดอกแบบเด้งทั้งหมดครับ
เจครับสู้
สู้ครับ
สู้เพื่อใครครับ
เอ่อสู้เพื่อแฟนครับ
<laughs> เจครับเตรียมตัวครับ
ครับ
เจครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ
เฮ้ย
อุ้ยปักเลยอะ สองครับ สามครับ
เฮ้ย เขาจับอย่างนี้
สี่ครับ ห้าครับ เฮ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
เหลือสิบครับ
ครับ
หกครับ
เฮ้ย
เจ็ด
เฮ้ย
แปด
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์
เก้า สิบ เหลืออีกห้าครับ
ครับ
เหลืออีกห้าครับ
โอ้โห อืมทำแบบเหมือนง่ายเลยอะ
เอ้ย
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าครับโอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคนครับผู้ชายคนนี้คือเซียนงานวัดครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห ไม่มีข้อสงสัยใดๆทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ครับ
ไม่มีฮะ
ท่านคณะกรรมการครับวันนี้ได้ทราบเรื่องราวชีวิตได้เห็นทักษะความสามารถของเจทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือ วันนี้สิ่งที่ครูเห็นคือความเป็นนักสู้ของคุณเจอ่ะ คือเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วด้วย แล้วมีใจของความเป็นนักสู้ด้วยเนอะ ตั้งแต่ค้าขายแล้วก็ติดอุปสรรคแต่ก็สู้ต่อ มาจนถึงเล่นเกมนะจากเรื่องเล่นเกมอ่ะ ก็ถึงขั้นฝึกฝนจนเอาดีจนเป็นเซียนเกมได้อ่ะ แล้วทั้งหมด
ครับ
ตลอดทางที่เดิน คุณไม่ได้มีแค่ความสามารถอย่างเดียว คุณมีเพื่อนร่วมทางที่ดีด้วย ซึ่งสำหรับครูนะกัลยาณมิตร คือทั้งหมดของชีวิตมนุษย์นะ คือในการที่เราจะเดินไปข้างหน้าได้เรามีความเก่งแล้วเรามีความเป็นนักสู้แล้ว แต่มันมีวันที่เราเหนื่อยนะ แล้วเราอาจจะอยากต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างๆเราเข้าใจเราแล้วก็คอยสนับสนุนเป็นเป็นลมใต้ปีกสำหรับเรา คุณเจโชคดีมากๆที่คุณเจได้เจอมิตรแท้นะที่มาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน ก็อยากให้คุณเจ รักษา ลมใต้ปีกนี้ไว้นะคะแล้วก็รักษาหัวใจที่เป็นนักสู้อันนี้ไว้สองสิ่งเนี้ยเมื่อมารวมกันโอ้โหจะบอกเลยว่าใครก็เอาเราไม่ลง
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ พวกเราทั้งสามคนให้
ผ่านครับ
ผ่าน
ขอบคุณครับ
เจครับวันนี้ความฝันสำเร็จแล้วอยากพูดกับใครที่สุด
ก็อยากพูดกับหยงครับ
หยงนะครับเจอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่าสมมุติว่าหยงอยู่ที่กล้องตัวนี้นะ เจจะพูดอะไรกับหยงเชิญได้เลยครับ
ครับ ก็ ขอบใจหยงนะ ที่อยู่ดูแลพี่มานานมาก ก็ทะเลาะกันบ่อยแต่ว่า ก็ก็ขอบใจที่ทน นะครับแล้วก็ อยากให้หยงอยู่กับพี่อย่างนี้เป็นนานๆ พี่ก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ เอ่อเวลาหยงทำอะไรให้คอยช่วยเหลือพี่อยู่มันทำให้พี่แบบ รู้สึกดีตลอดเวลาแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะที่ เวลาบางทีเหนื่อยๆท้อๆหยงก็ มาคอยช่วยให้แบบจากที่ท้อๆหายเหนื่อยแล้วก็กลับมาตั้งสติแล้วก็คิดที่จะทำ อะไร หลายๆอย่างให้มันดีขึ้นก็ ขอบคุณหยงมากนะ
รักใครบอกเขาหน่อย
ครับ ก็ รักหยงนะ
<laughs>
หมาก็ไหล
หยงทางนี้หยงทางนี้อ่าหยงทางนี้อ่าเจทางนี้เจทางนี้อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เมื่อกี้เจพูดถึงหยงแล้วหยงอยากจะพูดอะไรกับเจไหม
พูดดีๆนะ
เอ่อก็ ก็ต้อง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาในชีวิตนะคะก็คือทุกอย่างนะคะก็คือสู้ไปด้วยกันเรื่อยๆมีปัญหาก็พยายามแก้ไขด้วยกันนะคะก็พยายามปรับปรุงปรับจูนด้วยกันนะคะ ก็จนตอนนี้ก็คือ ก็คงอยู่ตรงนี้แล้วแหละก็คือไม่ไปไหนแล้วนะคะก็คือทุกอย่างที่เป็นอุปสรรค ทุกๆอย่างพี่เจเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าสู้นะคะไม่ถอยนี่คือจุดที่ <laughs> อยู่ด้วยกันมาได้ทุกวันนี้ค่ะก็คือสู้ๆนะคะป๊าไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรก็ให้มันผ่านไปด้วยกันเนาะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ
ท่านผู้การครับสิ่งที่เจบอกกับทั้งสามท่านก็คือว่าอยากได้ทุนสำหรับครอบครัวใช่ไหมครับและทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราครับถ้าเป็น ครอบครัวคือว่าต้องมีใครสักคนเคียงข้างเขาบอกกับทีมงานว่า เขาอยากให้ทีมงานช่วยหาของสิ่งหนึ่งซึ่งแทนใจ เป็นในลักษณะของแหวนเพราะว่าเขาอยากจะ อยากจะพูดอะไรกับผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมกับมอบแหวนให้ด้วย ทาง King Power ก็เลยให้เราติดต่อไปเพื่อหาแหวนสักวงเพื่อให้ เจส่งมอบต่อให้หยงเราก็ติดต่อไปที่ Aurora Diamond ปรากฏว่าเราไปเจอว่ามีเพชรคอลเลกชันใหม่ก็คือเลอว่าคอลเลกชันเป็นเพชรที่มีประกายแวววาวสามารถสัมผัสได้ด้วยตาเปล่า ทีมงานเล็งวงนี้ไว้ ปรากฏว่า งบประมาณ เกินรายการตั้งใจ ก็เป็นโชคดีของ เจกับหยงครับทางออโรราไดมอนด์ ก็คือดูแลให้เป็นพิเศษเราก็ได้แหวนวงนั้นมา
อยู่ตรงนี้
เจครับ
ไอ้ยา
นี่คือสิ่งที่แทนใจเจ เจอยากจะพูดอะไรกับหยงพี่ซุปมอบแหวนให้ก่อนทีมงานครับพี่ซุปขออุปกรณ์เสริมครับ
อ๋อ
เจครับ
ครับ
เวทีนี้เป็นของเจครับ
ครับ ก็ คือ พี่ขอบคุณหยง เหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับก็คือขอบคุณจริงๆที่หยงอยู่ด้วยกันกับพี่มา แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่พี่ปิดไว้อยู่ตลอดมานานมากแล้วเป็นสิบปีแล้ว หยงถามพี่อยู่เสมอว่าทำไมพี่ไม่ขอหยงแต่งงานสักทีหยงมีเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะ คือจริงๆเนี่ยจากใจเลยคือพี่อยากแต่งงานกับหยง อยากแต่งงานจริงๆอันนี้ไม่ใช่พูดเพราะออกรายการนะ แต่ว่าตัวพี่เองอ่ะพี่คิดว่าพี่จะเซอร์ไพรส์อะไรหยงดีคิดมาตลอด ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ให้หยงดีใจกับการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ก็วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้มาออกรายการแล้วพี่ก็ถือว่าเอาโอกาสเนี้ย ขอหยงแต่งงานเลย
โอ้โห
นี่เป็นแหวน แต่งงานกับพี่นะ
คุณค่ะโอ้
โอเคนะ
แต่ แต่งสักทีใช่ปะ
แต่งสักที
ทุกคนครับนี่คือ วันที่งดงามและมีความสุขมากไม่ใช่แค่หยงกับเจนะครับแต่พวกเราทุกคนรู้สึกแบบนี้นะครับ ชายหญิงคู่หนึ่งรักกันอย่างยาวนานและตกลงใจจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปจนแก่เฒ่า ว่าที่คู่บ่าวสาวของเราครับเจและหยงครับยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ และความฝันวันนี้นะครับมอบให้เจและหยงจาก King Power ครับ
ครับ
หยงครับ เขาคุยกับทีมงานมาเยอะมากว่าจะเซอร์ไพรส์หยงอย่างไรดีและนี่คือความตั้งใจของเขานะเขารู้สึกแบบนี้มาตลอดแล้วเขาบอกทีมงานว่า หยงคือคนที่มีค่ามากในชีวิตเขาแล้วเขาอยาก ทำวันนี้เพื่อเพื่อหยง
ขอบคุณมากค่ะ
อยากจะให้ทีมงานช่วยบันทึกภาพภาพนี้ไว้นะครับเป็นภาพแห่งความทรงจำนะครับพรีเวดดิ้งนะหนึ่งสองสาม
โอ้
ค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อยถ่ายไม่ทัน
เจต้องค้างเจต้องค้างหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
อัจฉริยะเกินร้อยว่าที่คู่บ่าวสาวของเรานะครับเจและหยงครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับยินดีด้วยนะครับ
ดีใจด้วยนะคะ
หันมา ได้แต่งแล้วครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ